สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Play to Earn Thailand นะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ChaySenberg นะ ก็มาคุยกันในเรื่อง อขวานตัวใหม่แล้วกันนะครับสำหรับคนใหม่ที่มีทุนต่ำๆนะครับ คือแบบอยากเริ่มอยากทดลองระบบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะวันนี้เนี่ยเกมเนี่ย เปิดโอกาสให้คุณเข้ามาลงทุนในทุนที่ ต่ำมากๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนนะครับ แต่คลิปแนะนำวิธีการเล่นเกมและวิธีใช้งานขวานตัวใหม่นะครับ ที่ชื่อว่าอ่านว่าอะไรวะเนี่ย อ่า Ancient นะ Ancient Stone Axe นะครับ หรือที่ผมเรียกขวานจิ๋วนั่นเองนะครับ ขวานจิ๋วในเกมนี้นะครับ เป็นขวานน้องใหม่ที่เพิ่งออกมาในราคาที่โคตรถูกนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะมาอธิบายแบบตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ กับขวานตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าขวานตัวนี้นะมันทำอะไรได้บ้างนะครับอ่ะ ไปสรุปเลยดีกว่าเนาะก็มันจะมี หน้าเว็บนะครับ เว็บเนี้ย เป็นเว็บที่ผมก็เพิ่งไป ไปดึงในกลุ่มนะเขามีแชร์กันนะครับ ก็มีเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ เรามาดูตรงนี้ก่อนนะมาดู ROI ก็เรียกว่า ROI ก็คืออระยะการคืนทุนของเราเนี่ยพวก ratio อะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้นะมันเพิ่มมาเป็น สามสิบเอ็ด วันแล้วนะครับ แต่ก็คือประมาณ หนึ่ง เดือนนั่นแหละนะครับ ก็มาดูว่าราคาตอนนี้ถ้าคุณซื้อใน Atomic เนี่ยก็อยู่ที่ตก อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ เพราะฉะนั้นคือ ราคาเริ่มต้นของคุณนะครับ ส่วนถ้าเกิดคุณแบบอยากจะ craft นะครับ craft แบบซื้อไม้ซื้อทองมา craft เนี่ย มันจะใช้ทุนอยู่แค่ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย พันหกร้อย นะครับพัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันหกร้อย บาท ก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แล้วนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับ คนที่เพิ่งเข้ามานะ เกมนี้ก่อนหน้านี้นะครับ ห้าหมื่น เข้าไม่ได้นะครับ วันนี้เนี่ยคุณสามารถเข้ามาได้เพียง หนึ่งพันห้าร้อย เออ หนึ่งพันห้าร้อย ซึ่งถูกมากนะครับ ก็ พิจารณาดูก่อนนะครับคลิปนี้ผมจะแค่แนะนำนะครับ ในขวานตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตัวอื่นเนี่ยมันค่อนข้างจะมีราคาที่สูงขึ้นไปนะ ก็ดูจากนี้ได้นะครับ หรือคุณจะดูจากลิงก์นี้ได้ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้แล้วกันเนาะ ทิ้งไว้ให้แล้วกันลิงก์ตัวนี้นะครับ เป็นของน่าจะเป็นทีมคนไทยของเราเนี่ยแหละครับ เป็นคนทำไว้นะครับ เพราะจะมีเป็นราคาเป็นบาทให้เลยนะครับ แปลงราคาเป็นบาทนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นราคา wax ปัจจุบันนะครับ wax ดีดขึ้นมานะครับ เพราะว่าตอนนี้ wax ของเราเนี่ยสามารถใช้ซื้อของได้ในเว็บไซต์ของ อเมซอน ดอท คอม แล้วนะครับทำให้ wax ดีดขึ้นมาจาก สิบห้า บาทเป็น ยี่สิบสี่ บาท และลงมาทรงอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาทตอนนี้นะครับ ส่วนราคาไม้ราคาปลาราคาเนื้อราคาทองก็ยังทรงๆอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ ก็ไม่น่าเกลียดนะเออผมบอกไม่น่าเกลียดนะครับ สมมุติคุณอยากได้ขวานเหล็กตัวนี้นะครับ ratio ยี่สิบเก้า วันนะครับ ลงทุน สามหมื่น ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับ คุณจะได้วันละพันอย่างเงี้ยเออถ้าเป็นขวานหินตัวนี้ลงทุน หมื่นสองพัน เนี่ยประมาณหมื่นไม่เกิน หมื่นสองพัน นะครับ ได้วันละ สามร้อยยี่สิบ บาทนะค่าแรงขั้นต่ำนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมคุยเรื่องตัวนี้สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ก็คืออ่าเป็นขวานที่มีชื่อว่า อ่านไม่ออกเนี่ยเอาตรงๆนะ H Ancient Stone Axe นะครับ เออ ปกติมันเป็น Axe มันมาเป็น Stone Axe แล้วก็มาเป็นเล็กนะครับ ผมเรียกขวานจิ๋วแล้วกันนะครับให้คุณเรียกเป็นขวานจิ๋วนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้คุณลงทุนแค่ หนึ่งพัน เดี๋ยวผม refresh ดูนะราคาปัจจุบัน มันขยับตลอดแหละครับ ขยับตามตาม wax ตามค่าของเหรียญตรงนี้ เพราะว่ามันต้องใช้ทองแล้วก็ไม้ craft นะครับ อ่ะ โอเคตีว่าพันหกนะครับ กลมๆ หนึ่งพันหกร้อย บาท ให้ค่าตอบแทนต่อวันหักทุกอย่างแล้วนะครับห้า ห้าสิบ บาท ห้าสิบสอง บาทนะตอนนี้นะครับ ก็ตีว่าวันละ ห้าสิบ บาทได้แน่นอนถ้ามีขวานนี้ หนึ่ง อันนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ไปดู การเริ่มต้นของเกมนี้เลยนะครับ เริ่มต้นแน่นอนนะครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับทำคลิปไปแล้วในการที่คุณต้องมีกระเป๋า wax wallet อย่างนี้นะครับ แล้วคุณก็จะได้ตัวเลขกระเป๋ามาใช่ไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ พอได้ตรงนี้มาให้คุณทำการ หาซื้อ wax นะครับ ซึ่งในให้คุณเข้าไปดูใน playlist นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ playlist คุณเข้าไปดู ใน playlist ของ Play to Earn Thailand เนี่ยนะครับ ก็จะมีตัว Farmer World Thai ใช่ไหมครับ ถ้าคุณเข้า เข้าไปไม่ใช่ ผิดนะครับ ให้คุณเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ Wallet Wax Wallet and Atomic นะครับ ผมก็จะทำคลิปการสร้างกระเป๋าการโอนเงินการ เทรดจาก Binance มานะครับ ซึ่งมีรายละเอียดครบทุกอย่างนะครับเนี่ย ทู เอฟ เอ Atomic ใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็โอนของโอนเหรียญยังไง รับเหรียญยังไง ผมมีทำให้หมดแล้วให้เข้าไปศึกษาดูนะครับ เข้ามาในในถ้าถ้าเป็นของคุณใช่ไหมถ้าหน้าหน้าของคุณเนี่ยมันจะเป็น แป๊บหนึ่งนะผมให้ดูนะครับ คลิปนี้เอาแบบ ให้รู้เรื่องกันไปเลยนะเออ นะครับ คุณเข้ามาใน YouTube นะครับ search เลยนะครับ Play search ช่องของผมนะครับ พิมพ์ก็ผิดอ่ะ Play นะครับ to Play to Earn Thailand อันนี้นะครับ Play to Earn เลขสองนะครับ Thailand นะครับ พอเข้ามาก็เลือกช่องที่มีเลื่อยตัวนี้เลยนะครับ ติ่งสุดๆ เอาง่ายๆผมติ่งเกมนี้นะครับ แล้วคลิกเข้ามาแล้วก็คลิกที่ Playlist ตรงนี้นะครับ Playlist นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกเลยครับ มันจะมีผมแยกเป็นเกมไว้นะครับ เกมเนี่ยขอ Smart Panda นะครับตรงนี้เลือกตรงนี้นะครับ Wax Wallet Atomic Hub นะครับ มาเลือกเข้ามาปุ๊บ คุณก็จะมี list เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เนี่ยเป็นที่ ที่ผมทำไว้เกี่ยวกับการเริ่มต้นในการทำ wallet การเทรดการ stake ซี พี ยู การอะไรอย่างนี้นะครับอ่าโอเค แต่วันนี้ผมจะมาทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ พอคุณได้กระเป๋า wallet มาแล้วนะครับ คุณต้องเติม wax ให้เพียงพอนะครับ ผมแนะนำเลยเล่นเกมนี้นะครับ อย่างน้อยคุณต้องมี ซี พี ยู หนึ่งร้อย เป็นอย่างต่ำนะครับ ไม่ต้องมาเติมทีหลังนะครับ หนึ่งร้อย เลยนะเซตไว้เลย หนึ่งร้อย นะครับ ให้คุณเข้ามาที่ตรง Resource ตรงนี้นะครับ แล้วคุณใส่ตรงนี้ ซี พี ยู นะครับเนี่ยผมเลือกตรงนี้ใส่ พี ยู หนึ่ง หนึ่งร้อย นะครับ แล้วกด stake นะครับ คุณต้องมีต้องมีเหรียญก่อนนะครับ เหรียญครบนะครับ แล้วกด stake นะครับ แล้วคุณมาที่คุณคลิกที่ ซี พี ยู นี้แล้วเลือก net นะครับ เลือก net net คือตัวนี้นะครับ ให้ stake หนึ่งนะครับ ใส่ไว้หนึ่งพอนะครับ แล้วก็ตรงแรมแรมตรงนี้เหมือนกันก็ใส่หนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีหนึ่งร้อยสอง ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดที่คุณต้องมีก็คือหนึ่งร้อยสอง wax ในกระเป๋านี้นะครับ ไม่เกี่ยวกับการซื้อของนะ คุณต้องมีหนึ่งร้อยสอง wax เอา ผมบอกเลขกลมๆไปเลย เพราะคุณไม่ต้องมาตา stake เพิ่มนะครับ ซี พี ยู มีไว้ทำไรนะครับ ซี พี ยู ก็มีไว้แทนค่าแก๊ส ถ้าเกิดใครที่มาจาก chain Binance ที่คุณจ่ายค่าแก๊สเป็น บี เอ็น บี อยู่นะครับ chain นี้ไม่ต้องจ่ายนะครับ คุณแค่เอาเหรียญมาฝากไว้ แล้วคุณก็สามารถเอา ซี พี ยู เนี้ยไปใช้ในการทำธุรกรรม แล้วคุณเลิกเล่นเกม คุณสามารถถอนจำนวนเนี้ยที่คุณ stake ไว้เนี่ยออกมาได้นะครับ คุณไม่เสียเอาง่ายๆ คุณแค่ฝากไว้แต่คุณไม่เสีย อ่า ส่วนมูลค่าก็ค่อยดูกันแล้วกันว่าถ้า wax คุณถอนออกแล้ว wax มันขึ้น คุณก็กำไร ถ้าตอนคุณถอนออก wax มันลงคุณก็ขาดทุนแค่นั้นเอง อ่า จบนะครับในเรื่องนี้ อ่า ทีนี้ พอคุณเข้า wax มาแล้วคุณจะไม่มีของแบบนี้นะครับ ไม่มีนะครับ คุณมาที่ตรงนี้นะครับ ตัวแอปนะครับ D app ตรงนี้นะครับ แล้วไปที่เว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Atomic Market นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะ แล้วก็กด accept อะไรให้เรียบร้อย ล็อกอินให้ตรงนี้เป็นชื่อกระเป๋าของคุณให้เรียบร้อยนะครับ แล้วคุณก็มาคลิกที่ชื่อเกม Farmer World นะครับ เสร็จแล้วให้คุณเลือกที่ To นะ แล้วคุณก็เลือกตรงนี้นะครับ ให้เป็น Price Lowest นะครับ ต่ำที่สุดนะพอต่ำที่สุดมันก็จะโชว์ขวานตัวนี้มานะครับ นี่ นี่คือราคาต่ำที่สุดของขวานตัวนี้ ถ้าคุณซื้อเป็นแว็กหรือคุณจะไปซื้อของคนที่ขายในกลุ่ม Facebook ก็ได้ อาจจะได้ราคาที่ถูกกว่านี้นะครับ เพราะตัวนี้ราคา ห้าสิบห้า ตีว่า ห้าสิบหก เหรียญดอลลาร์นะครับ ก็สามารถซื้อมาได้นะครับ คุณซื้อมาคุณมีมีแว็กเท่านี้นะครับ ต้องดูตรงนี้ดูนี้ได้นี่ผมไม่พอนะ ถ้าคุณมีพอนะครับ คุณกด buy นะครับ แล้วก็เริ่มต้นคุณก็กด I understand ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเสร็จคุณก็กด buy ตรงนี้ แล้วก็มากด approve นะครับเขาจะมี transaction ขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับ มาจะหมุนติ้วๆติ้วๆแบบนี้ แล้วก็ขึ้นมาให้ approve คุณก็กด approve นะครับ คุณก็จะได้ขวานนั้นมา แต่นี้ผมไม่ได้เพราะผมมีแว็กอยู่แค่ สิบเก้า เพราะฉะนั้นนี้ผมกดผ่านไปนะ อ่า สมมุติผมซื้อมาแล้ว พอซื้อมาแล้วปุ๊บ เข้าไปที่ wallet ของคุณนะครับ แล้วไปที่ เอ็น เอฟ ที เติม S ด้วย มาตรงนี้นะครับ คุณก็จะมีขวานจิ๋วของคุณอยู่ตรงนี้ มาสิวะ เออ นี่นะครับ นี่ก็จะมีขวานจิ๋วของคุณอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณมี เอ็น เอฟ ที เป็นของคุณเองเรียบร้อยแล้ว หนึ่ง ชิ้นนะครับ อันนี้ไม่ต้องดูนะครับ เป็นของอีกเกมหนึ่ง Alien World นะครับ อ่ะ พอคุณมีตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คุณไปที่ตรงนี้ครับ ที่แอปเหมือนเดิมนะครับ เลือกตรงนี้ Farmer World ครับ กดปั้งเข้าไปนะครับ อ่า ก็จะมาหน้านี้ใช่ไหมครับ เป็นหน้าของเกมนะครับ เสร็จแล้วก็มากดที่ Play and Earn Play and Earn นะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าเริ่มต้น ถ้าเกิดใครที่บางคนมันจะขึ้นตัว select select ตรงนี้ถ้าผ่านมือถือก็ได้นะครับ มันจะขึ้น select ให้คุณเลือกก่อนนะครับ เลือกอันไหนก็ได้ หรือถ้าเกิดผ่านคอมมันจะเลือกมาให้แล้วนะครับ ก็อันนี้เลยนะครับ กด login ครับ แล้วเลือก wax wallet Account ครับ มันก็จะพาคุณเข้าสู่หน้าเกม ทีนี้เราก็จะเริ่มสร้างรายได้กันได้แล้วนะครับ อ่า พอมาหน้านี้นะครับ ถ้าเราซื้อของไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ตรงนี้คุณจะไม่มีนะครับศูนย์แต่คุณจะมีตรงนี้ สองร้อยทับห้าร้อย นะครับ ถ้าเกิดคุณเข้ามาแรกๆนะครับ เขาจะแถม Energy ให้คุณเนี่ย สองร้อย นะครับ แต่ตอนนี้ไอ้เขาเนี่ยผมใช้ไปแล้วนะครับ อ่า แล้วมันจะขึ้นตัวนี้มานะครับ ให้คุณ อ่า หน้านี้มันจะขึ้นอยู่ที่เชสนะครับ เป็น เป็นเขาเรียกหีบสมบัติของเรานี่แหละ เออ ให้คุณกด where ครับ กดเลยครับ อันนี้ผมเพิ่งถอดมานะ แล้วผมก็กดให้คุณดูอีก <laughs> กดเข้าไปอีกนี่ผมตั้งใจจะขาย แต่พอดีโอเคมีอีกอันหนึ่งขายนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยถอดนะครับ โอเค เสร็จก็กด approve นะครับ นี่ account นี้ผมไม่มีอะไร ผมมี ผมมีปลูกข้าวฟ่างไว้นะ เอ้ย ข้าวบาเล่ไว้นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ของของคุณก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ ลงมาตรงนี้ปุ๊บ เรียบร้อย พร้อมที่จะขุดให้กับคุณนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ มันจะบักบักนิดนึง พอเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ อันนี้คือตัวเดียวกันนะครับ อย่าไปสนใจนะครับ คุณใส่อีกทีไม่ได้ คุณมีแค่ตัวเดียวตอนนี้นะครับ ตรงนี้ก็ถ้าคุณไม่ได้ขุดนะครับ คุณสามารถถอดได้เลยตอนนี้นะครับ โอเค ทีนี้พอมันได้อย่างนี้คุณก็กดตรงนี้ครับ ตรงตรงนี้ เออหรือจะมากด หรือจะมากดที่ Home นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกเลือกขวานของเรานะครับ มันจะมีปุ่ม Mine ให้คุณตรงนี้นะครับ หรือใครใช้บอทนะครับ ก็เอา Account ของเราเข้าบอทได้เลย ในเรื่องบอทนี่ผมผ่านไปนะครับ ไปศึกษาดูเอง ทักหลังไมค์ก็ได้นะครับ บอทมันจะทำงานให้เรา แต่ถ้าเราไม่มีบอทนะครับ เราก็สามารถขุดเองนะครับ วิธีการก็ก็ทุกชั่วโมง ทุกสองชั่วโมงนะครับ ขวานตัวนี้อ่าเดี๋ยวผมอธิบายตัวขวานก่อน เขาจะโชว์ค่าตรงนี้เป็น common ใช่ไหมครับเป็น อ่าเป็นขวานปกติธรรมดานะครับ เสร็จแล้วก็จะมี reward rate นะครับก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด เพราะฉะนั้นคุณจะได้นี่คืออค่าเฉลี่ยนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด wood นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด wood ต่อครั้งต่อชั่วโมงต่อ สอง ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเขาจะมี charge time สอง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงขุดครั้ง หนึ่ง ครั้งคุณจะได้ ศูนย์จุดเจ็ด โดยเฉลี่ย เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้ ศูนย์จุดห้า ก็ได้ ศูนย์จุดหก ก็ได้ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด ก็ได้นะครับ อันนี้คือแค่เฉลี่ยนะครับ ไม่ได้ตรงตามนี้นะ ส่วน energy consume เนี่ย ตรงนี้ก็คือค่า energy คือตัวนี้ที่คุณเสียไปต่อครั้งในการขุดก็คือ สี่ นะ เดี๋ยวก็คือ สี่ แล้วก็ค่าความแข็งแกร่งของขวานนะครับก็คือหนึ่งนะครับ ตรงอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณสามารถขุดได้ ยี่สิบห้า ชั่วโมง ไม่ใช่ มัน ยี่สิบห้า ครั้งเลยทีเดียวนะครับ ก็คือคุณสามารถขุดได้ ยี่สิบห้า ครั้งก็คูณเนี่ยสองชั่วโมงต่อครั้งอ่ะ ก็ ห้าสิบ ชั่วโมงอะครับ ถึงจะคุณถึงคุณจะซ่อมทีหนึ่งนะครับ ตรง energy ตรงนี้นะครับ เราใช้เนื้อในการซื้อ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการใช้เนื้อนะครับ เนื้อคือตัวตัวนี้นะครับ ในการซื้อ หนึ่ง เนื้อสามารถแลกได้เป็น ห้า ทองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูก่อนแล้วกันนะ พอกดปุ๊บเนี่ย คุณก็ รอ transaction เหมือนเดิมครับ บึงบึงบึงรถก็เข็นทองไปนะครับ แต่นี่ก็ขุดไม้นะครับ รอ transaction แป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะอืดๆหน่อยๆ อ่า approve ครับ พอ approve ปุ๊บเนี่ย เวลามันก็จะนับถอยหลังเลยไหมครับ สอง ชั่วโมงนะครับ แล้วคุณก็จะได้ไม้มา ศูนย์จุดแปด เห็นไหม มันคือการสุ่มนะครับ นี่คือได้เยอะนะครับ ศูนย์จุดแปด ไม้ ศูนย์จุดแปดศูนย์เจ็ด อ่า สี่เจ็ด ต่อครั้งเลย อาจจะได้ต่ำกว่านี้ด้วยก็ได้นะครับ อ่า เราได้มา ศูนย์จุดแปด แล้ว แต่ยิงค่าเฉลี่ยของเขาคือ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ นี่คือต่อ สอง ชั่วโมงนะครับ แล้วเวลาของคุณก็จะนับถอยหลัง อ่า เรียก cooldown หรือที่ในกลุ่มบอกว่า เฮ้ย เราติด ซี ดี อยู่นะ เราติดเขาดาวนะ เออ ก็ cooldown เขาดาวเทือกเดียวกันนะครับ ไม่ต้องซีเรียส เอาเป็นว่าคือตอนนี้ถอดไม่ได้อะประมาณนั้น คุณไม่สามารถถอดอุปกรณ์นี้ออกไปขายได้เมื่อคุณติดเขาดาวตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้ มาดูด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ยมันจะมีทองนะครับ ทองเนี่ยใช้ซ่อมตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมผมกดไปเมื่อกี้หนึ่งครั้ง อ่า durability เนี่ย consume เนี่ยมันจะหายไปหนึ่งเห็นไหมครับ จะเหลือ ยี่สิบสี่ต่อห้าใช่ไหมครับ ส่วน energy เนี่ยมันจะหายไปสี่เมื่อกี้มันมีสาม สาม สี่เห็นไหมครับ มันหายไปสี่เออพอตรงนี้หมดใช่ไหมเราต้องใช้เนื้อตรงนี้เติมเข้าไปให้ครบห้าร้อยหรือจะเติมเท่าที่เรามีเนื้อก็ได้นะครับ สมมุติเนี่ยตอนนี้ผมจะเติมก็ได้เนี่ย สมมุตินี่ตอนนี้มันขาดอยู่เท่าไหร่ครบห้าร้อยมันใช้ได้เต็มที่เต็มที่คือห้าร้อยใช่ไหมครับ สมมุติผมอยากเติมเข้าไปให้เต็มใช่ไหมมันก็ต้องใช้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนื้อก็เท่ากับ สามสิบสี่ เนื้อตรงนี้นะครับ สามสิบสี่ เนื้อก็คือ หนึ่งต่อห้า นั่นเอง นะก็คือ หนึ่ง เนื้อ นี่ ห้าเห็นไหมครับ หนึ่ง เนื้อจะได้ energy เนี่ยห้านะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะใส่แบบเต็มไปเลยไง หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับมันก็ใช้ สามสิบ สามสิบสี่นะก็กด <coughs> กด exchange เลยครับ บึ้มบึ้มบึ้มมันก็จะช้านิดหนึ่งนะครับ transaction ของเรา อ่าแล้วก็กด approve ครับ ถ้าคุณมีบอทบอททำให้นะครับคุณไม่ต้องมาทำตรงนี้ โอเค เห็นไหมเต็มแล้วนะครับตอนนี้เต็มแล้วก็รอก่อนให้มันขุดนะครับแล้วก็มันก็จะตัดอีกสี่เท่านั้นเองนะฮะนี่ผมใช้ได้หลายวันเลยแต่ตอนนี้ผมมีผมมีอย่างอื่นอยู่ด้วยนะครับก็เลยเติมอยู่นะครับอันนี้ทำขวานเล็กให้ดูก่อนนะส่วนทองก็เหมือนกันนะครับทองก็หนึ่งต่อห้าเช่นเดียวกันถ้าคุณมีทองตรงนี้นะครับคุณก็หนึ่งต่อห้าถ้าเกิดว่ามันหมดใช่ไหมครับเหลือศูนย์เนี่ยคุณก็แค่ไปเติมให้ได้ยี่สิบห้าใช่ไหมครับ ยี่สิบห้า ห้าห้ายี่สิบห้าคุณก็เติมทองแค่ห้าเนี่ยมันก็จะเต็มแล้วนะครับต่อต่อยี่สิบห้าครั้งเนี่ยคุณก็เติมทองแค่ยี่สิบห้านะครับพอตรงนี้เหลือศูนย์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเติมให้นะครับก็เป็นยี่สิบห้าหรือคุณมากดเติมเองก็ได้นะครับตรงนี้มันจะขึ้นให้ repair นะครับตรงนี้ถ้าเกิดคุณกด repair เข้าไปเนี่ย มันมันไม่ขึ้นนะครับเพราะว่ามันแค่หนึ่งแล้วก็คุณไม่มีทองด้วยนะครับอ่าถ้าถ้าคุณเหมือนเหลือสักสิบอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้น repair ให้นะครับและทองคุณมีคุณก็สามารถกด repair ได้นะครับมันก็หนึ่งต่อห้าเช่นเดียวกันนะครับอ่า การคำนวณต้นทุนก็เช่นเดียวกันครับ อ่าคุณก็เอาค่าเฉลี่ยนี้ไปคูณด้วยสิบสองใช่ไหมครับเพราะว่า หนึ่งวันเนี่ยมันขุดสองครั้งสองชั่วโมงต่อครั้งเพราะฉะนั้นมันจะขุดได้อ่าสิบสอง สิบสองครั้งต่อวันถูกไหมครับสิบสองครั้งคูณด้วยค่าเฉลี่ย ศูนย์จุดเจ็ด นะครับขวานตัวนี้ก็จะขุดได้แปด แปดจุดสี่ ไม้ต่อวันนะครับ แปดจุดสี่ ไม้ คูณด้วยไม้ราคาไม้ตอนนี้นะครับราคาไม้ <coughs> ราคาของไม้ตอนนี้คือ ศูนย์จุดหกสองห้า นะครับ ศูนย์จุดหกสองห้า แปดคูณ จุด หกสองห้าเห็นไหมคุณจะได้ ห้าจุดสองห้า แว็กต่อวันนะครับแว็กตอนนี้ราคาเท่าไหร่ แว็ก ตีว่ายี่สิบเอ็ดบาทนะครับยี่สิบเอ็ดบาทคูณด้วย ยี่สิบเอ็ดก็จะได้ถึงหนึ่งร้อยเลยทีเดียวแต่ถามว่าทำไมเมื่อกี้ผมบอกว่ามีได้คุณได้แค่ห้าสิบล่ะเพราะคุณต้องไปหักนี่นะครับคุณต้องไปหักไอ้นี่ หัก เนื้อที่คุณใช้ทองที่คุณใช้นะครับหักออกไปประมาณห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับก็จะเหลือให้คุณห้าสิบบาทต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นก็ พิจารณาดูนะครับว่าลงทุน หนึ่งพันหกร้อย บาท แล้วก็ได้ ห้าสิบ บาทต่อวัน มันก็น่าจะลงมาดูหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ โอเค ทีนี้ รู้แล้ววิธีการทำงานของมันยังไงนะครับอ๋ออ๋อผมไม่ได้อธิบายอันนี้ วิธีการทำงานของมันก็คือ ขวานตัวนี้ขุดได้ไม้ใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหมขุดได้ไม้เสร็จแล้วพอขวานหมดพลังคุณก็ต้องเอาทองมาซ่อมนะครับเหรียญมีสามเหรียญหนึ่งเหรียญไม้เหรียญทองแล้วก็เหรียญเนื้อนะครับ พอพอขวานหมดพลังตรงนี้คุณก็เอาทองมาซ่อมนะครับพอทองมาซ่อมในการขุดแต่ละครั้งเนี่ยคุณก็ต้องใช้เนื้อในในการแลกพลังงานเอามาขุดนะครับเป็น energy เนื้อแลกพลังงานนะครับเป็น energy มาขุดนะครับเหรียญมันก็หมุนเวียนอย่างนี้เพราะฉะนั้นการขุดไม้ของคุณคุณต้องใช้ทั้งเนื้อแล้วก็ทองนะครับในการมาขุดแต่ละครั้งซึ่งค่าแต่ละอันก็อยู่อย่างนี้นะครับถ้าคุณจะไปดูขวานอันอื่นดู tool อันอื่นก็เช่นเดียวกันนะฮะคุณกดที่ตรงเนี้ยตรงเป็นอ่า smithy ก็คือจุดที่เรา craft ของนะครับก็มาดูได้ถ้าเกิดขวานตัวนี้ reward ห้าไม้ต่อครั้งนะครับคุณใช้ energy สิบนะครับใช้ทองห้า ห้านี้ไม่ใช่ไม่ใช้ทองหนึ่งนะครับเพราะว่ามันหนึ่งต่อห้าใช่ไหมครับแต่วันนี้มันเป็น consume ของของไอตัวตัวขวานนะครับเนี่ยมันจะบอกหมดเลยนะครับถ้าคุณจะ craft ก็ใช้สี่ร้อยทองแล้วก็ สองพันสี่ร้อย ไม้นะครับ ประมาณนี้นะอันนี้ผมผมอยากให้ดูสำหรับผู้เริ่มต้นก็คือมาดูตรงขวานขวานจิ๋วนี้ก่อนนะครับลงทุน หนึ่งพันหกร้อย บาทรับวันละห้าสิบ บาทณราคานี้นะครับณตอนนี้อ่า ทีนี้ถ้าคุณมีขวานอันเดียวล่ะแล้วคุณไม่มีอุปกรณ์ขุดทองเลยเพราะปกติถ้าถ้าคุณมีเนี่ยคุณต้องมีอุปกรณ์รถทองตรงนี้นะครับคุณต้องมีเบ็ดตกปลาตรงนี้นะครับเพื่อที่คุณจะไม่ต้องซื้อเนื้อแล้วก็ซื้อทองนะครับแต่ถ้าคุณมีขวานแค่อันเดียวคุณก็ต้องไปซื้อทองแล้วก็ซื้อเนื้อจากตลาดนะครับโดยไปที่เว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Agor Exchange นี้นะครับนี่ อ่าเนี่ยนะครับ กดเข้าไปนะครับปุ๊บก็จะมาหน้า เรามาที่น้ำหน้า market นี้ก่อนนะครับแล้วก็เลือกนะครับถ้าเราเรามีไม้ แต่เราจะต้องการซื้อทองให้เรากดที่ตรงนี้นะครับ เอส ดับเบิลยู จี นะครับเพื่อที่จะมาซื้อทอง วิธีซื้อคุณต้องมี wax ก่อนเรียบร้อยนะครับต้องมี wax ในการซื้อก่อนเอา นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณมาซื้อคือมาช่องนี้นะครับช่องด้านสีเขียวนะครับที่เป็นระบายนี่นะครับเสร็จแล้วก็ไปกดตรงนี้นะครับราคาด้านบนสุดของเขานะครับให้กดตัวที่สองนะครับตัวนี้ แล้วมันจะซื้อราคาล่างให้ถ้ากดกดกดราคาล่างนะครับมันจะมันจะเด้งมาด้านล่างคุณจะไม่ได้ทันทีต้องรอนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้กดราคานี้นะครับ อ่าสมมติคุณอยากซื้อสักหนึ่งร้อยทองอย่างเงี้ยคุณก็กดตรงนี้นะครับหนึ่งร้อยเห็นไหมครับคุณต้องเสียสามสิบสี่ wax อ่าแล้ว wax คุณไม่พอ wax คุณมีแค่สิบเก้าคุณก็กดตรงนี้ครับอยากจะซื้อทองทั้งหมดกดที่สิบเก้านี้เลยเห็นไหมคุณก็จะได้ห้าสิบห้าทองแล้วก็กด buy เลยนะครับคุณก็จะได้ทองมานะ พอได้ทองมาเดี๋ยวก็กด transfer เดี๋ยวผมดูอีกทีเดี๋ยวทำให้ดูทีอ่าอันนี้คือการซื้อทองส่วนการซื้อเนื้อนะครับการซื้อเนื้อเช่นเดียวกันให้คุณมาที่เหรียญตรงนี้นะครับนี่ เอฟ ดับเบิลยู เอฟ นะครับนี่ พอมาถึงหน้านี้ก็เช่นเดียวกันเขาก็จะโชว์ราคานะครับ ถ้าคุณซื้อก็มาด้านนี้เช่นเดียวกันนะครับ กดที่ตัวบนด้านด้านนี้นะมันจะมาทั้ง volume เลยนะครับ เราก็เปลี่ยนตรงนี้เราอยากได้สิบ ยี่สิบแล้วกันยี่สิบเนื้อนะครับ คุณก็จะเสียประมาณสี่ wax เออหรือคุณมี wax อยากจะซื้อให้หมด max กดที่ wax นะครับ คุณก็จะได้มา เก้าสิบห้า wax ประมาณนี้ แล้วก็กดซื้อนะครับ มันก็จะทำ transaction แล้วเนื้อของคุณก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่มันโชว์ตรงนี้ว่าคุณมีเท่าไหร่นะ พอคุณได้เนื้อมาเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณกลับเข้าไปที่หน้าเกมนะครับ แล้วคุณมาที่ตรงนี้ครับ exchange อ่า exchange เสร็จคุณมาที่ deposit คือฝากนะครับอ่าถ้าคุณมีทองอยู่นะ เห็นตอนนี้ผมมีทองอยู่เห็นไหม ถ้าคุณมีทองมีเนื้ออยู่นะครับ คุณก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เลยตัวเลขคุณจะฝากเข้ามาเท่าไหร่ อ่ายี่สิบนะ ตรงนี้ก็ว่ายี่สิบนะ ไม่ได้ เพราะคุณมีศูนย์แต่ถ้าเกิดคุณมีปุ๊บเนี่ย คุณก็ใส่เลยว่าคุณจะฝากมาเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้แล้วกด deposit นะครับ ทองทองมาโชว์ตรงนี้นะครับพอคุณฝากเนื้อก็จะมาโชว์ตรงนี้ที่คุณฝากนะครับ อ่า ประมาณนั้นนะ อันนี้ผมไม่ฝากเข้านะ ผมเพิ่งถอนมานะครับ โอเค เสร็จแล้วคุณก็จะมีทองแล้วก็เนื้อไปใช้ในชีวิตประจำวันในการขุดไม้ของคุณนะครับ เรียบร้อย ทีนี้พอคุณได้ไม้มานะครับ พอคุณได้ไม้มา คุณอยากจะถอนมาขายเพื่อจะเอาเป็นเงินเป็น wax ออกมานะครับ คุณก็มาที่ตรงนี้นะครับ เช่นเดียวกันก็คือมาที่อ่า exchange exchange นะครับ แล้วมาที่ withdraw ก็คือถอนนะครับ เสร็จแล้วคุณก็เลือกไม้ของคุณ อ่า นี่ไม้ของคุณนะครับ สมมุติผมอยากถอนเลยตอนนี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ช่างมันนะครับให้คุณดูด้วยนะครับ ตรงนี้ฟรีค่าธรรมเนียมของเขาเนี่ยจะสวิงอยู่ที่ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นให้คุณดูจังหวะที่มันเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วค่อยถอนนะครับ ซึ่งคุณจะขาดทุนน้อยที่สุดนะครับ ตอนนี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะสมมุติผมถอนให้ดูนะครับ ตรงนี้ผม อ่าผมถอนให้ดูผมกดปุ๊บเนี่ย มันก็จะโชว์เลขข้างบนของผมทั้งหมดก็คือเหรียญที่ผมมีตอนนี้เหรียญไม้ ศูนย์จุดแปดศูนย์เจ็ดสี่ นะครับหักด้วยค่าธรรมเนียม เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วคุณจะเหลือไม้เท่านี้นะครับ แล้วก็กด withdraw ครับอ่า withdraw คือการถอนออกมานะ อันนี้คือคุณคุณจะทำรายได้เลยนะตอนนี้ เสร็จแล้วกด approve ครับอ่าพอกด approve เสร็จแล้วให้คุณกลับไปที่เว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Algo Exchange ตอนนี้หายไปแล้วเห็นไหมไม้หายไปแล้วนะครับ ไปที่ Algo Exchange เช่นเดียว เช่นเดิมนะครับ ให้เลือกเหรียญนี้นะครับ เอฟ ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับ คือเหรียญไม้นั่นเอง แล้วมันก็จะโชว์เหรียญของคุณอยู่ตรงนี้นะครับ เหรียญที่คุณเพิ่งถอนมาเมื่อกี้ เออ คุณอยากขายใช่ไหมครับ ให้คุณขายคุณเลือกราคาด้านล่างนะครับ เมื่อกี้ซื้อเนี่ยคุณซื้อด้านบนนะครับ ด้านบนนี่คือคนที่ต้องการขาย ด้านล่างคือคนที่ต้องการซื้อ เพราะฉะนั้นคุณกดราคาบนสุดได้เลยนะครับ เวลาคุณซื้อ แล้วมันก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับ เห็นไหมผมกดทีเดียวมันโชว์นี้ แต่มันโชว์ volume มาด้วย แต่เรามีเหรียญแค่นี้ ให้เรากดเหรียญไม้ที่เลือกตรงนี้นะครับปุ๊บนะเหรียญไม้ทั้งหมดเราก็ไปโชว์ตรงนี้ แล้วคุณจะได้เหรียญ wax มาเท่านี้นะครับ คุณกด sell เลยครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ สิบเก้าจุดสองแปด นะ ถ้าผมได้มาก็จะได้ประมาณ ศูนย์จุดสี่ห้า แถวนั้นมันจะหักค่าค่า slippage อะไรของเขานิดหนึ่งนะครับ กด approve อ่า เห็นไหม sell order trade แล้วเขาจะโชว์ อ่า เนี่ยผมได้มา สี่จุดหก เออ หักไปนิดเดียว สี่จุดหก สี่จุดสี่ นี่ สี่จุดสาม นะครับ เห็นไหม นี่ผมได้มาแล้วนะครับ แล้วคุณก็เอาเหรียญนี้เทรดออกไปใน Binance แล้วก็ไปขายออกมาเป็นเงินบาทก็ได้นะครับ หรือจะเอาตัวนี้ไปขายแม่ค้าในกลุ่มก็ได้นะครับ ขายเป็นแว็กไปเลยนะครับ ก็ได้นะครับ ก็ จบนะครับในเรื่องของการใช้งานของขวานจิ๋วของเรานะครับ ก็มีวิธีการง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ไอ้เงินตรงนี้ที่เป็นแว็กนะครับ ก็จะจะไปโชว์ในตัวนี้ของเราด้วยเห็นไหม เรา refresh นะครับ จะไปโชว์ในกระเป๋าของเราด้วยนะครับ นี่เห็นไหมมีอยู่สิบเก้าสมมุติคุณอยากจะขายใช่ไหมมีคุณก็ไปทักแม่ค้าหรือคนที่ต้องการซื้อ หรือคุณไปตั้งขายว่าคุณอยากขายเนี่ยผมมีอยู่สิบเก้าแว็กผมอยากขายยี่สิบบาทเออคุณก็ไปตั้งขายพอขายเสร็จแล้วเนี่ยพอมีคนซื้อโอนเงินมาให้คุณแล้วคุณก็กดที่ send ตรงนี้นะครับแล้วก็กดเลือก wax นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยสิบเก้า wax นะครับแล้วก็กด next แล้วก็เลือก ตรงนี้ใส่ตรงนี้กระเป๋าของคนที่คุณจะส่งให้ที่คุณขายไปให้นะครับที่ เขาส่งมาให้นะพอเลือกกระเป๋าปุ๊บปุ๊บเนี่ยตรงนี้คุณก็กด next ได้เลยนะครับเหรียญก็จะไปอยู่ที่เขานะครับแล้วเงินก็จะมาอยู่ที่เรานะแค่นี้คุณก็สามารถสร้างรายได้จาก เกม Farmer World ได้แล้วนะครับโอเคนะครับคิดว่าครบถ้วนกระบวนความนะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆก็ไปตามดูในเพจในเพจไหมในช่อง YouTube ของผมนี่แหละนะครับก็ลองดูนะครับใน playlist ผมแยกไปเรียบร้อยแล้วไปลองศึกษาดูแล้วกันนะครับสำหรับคนใหม่นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ยาวนานนะครับเกือบครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับก็ นะก็ไปศึกษาดูมีอะไรสอบถามเข้ามาได้ครับสำหรับคนใหม่ตอนนี้เริ่มต้นกันได้นะครับส่วนใครที่ลังเลกันอยู่ก็พิจารณาศึกษาดูเยอะๆนะครับคลิปนี้ก็ไม่ได้ชักชวนนะครับแต่ว่ามาศึกให้ศึกษาดูว่าวิธีการ สร้างรายได้มันมีอยู่แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับจริงๆนะโอเคนะก็สำหรับวันนี้ก็ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่กับ ChaySenberg ครับผมสวัสดีครับ